ผลกรรมนักพนันไก่ชน ในคืนหนึ่งที่ฝนตกหนักเสียงฟ้าร้องดังมาก พร้อมกับสายฝนที่กระหน่ำลงมาทำให้พื้นถนนเปียกลื่น ไฟหน้ารถจากรถที่แล่นผ่านไปมาส่องสะท้อนลงบนพื้นถนนมืดครึ้ม ที่กลางถนนเส้นนั้น ไก่ชนตัวผู้สีขาว ยืนโซเซอยู่กลางถนน ราวกับหมดสิ้นเรี่ยวแรง เอวา หญิงสาววัย20กว่าๆขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านมา เธอเห็นไก่ตัวนั้นอยู่กลางถนน มันเหมือนจะหมดแรง นอนแน่นิ่งไปแล้ว เธอใจหายวาบ รู้สึกสงสารจับใจ แต่มันอาจเป็นไก่ของบ้านที่อยู่ติดถนนก็ได้ เธอคิดแบบนั้นจึงขับรถผ่านไป แต่เมื่อกลับถึงบ้าน ภาพของไก่ตัวนั้นยังคงติดอยู่ในใจ เสียงฝนตกกระทบหลังคาทำให้เธอคิดไม่ตก เอวาตัดสินใจขี่รถย้อนกลับไปอีกครั้ง เมื่อไปถึงที่เดิม ไก่ตัวนั้นยังคงอยู่ แต่คราวนี้มันนอนแน่นิ่ง ร่างกายเปียกโชกด้วยสายฝน ไม่มีแม้แต่แรงจะขยับ เอวาไม่ลังเลอีกต่อไป เธอจะช่วยมัน เธอแวะไปที่บ้านหลังหนึ่งที่อยู่ติดกับถนน ที่เห็นว่ามีหญิงชรากับลูกชายกำลังนั่งอยู่ที่หน้าบ้าน พวกเขานั่งมองไก่ตัวนั้น เหมือนว่าเมื่อไหร่มันจะโดนรถชนตาย ป้า ไก่ตัวนี้เป็นของบ้านป้าหรือเปล่าคะ เอวาถาม หญิงชราเหลือบมอง ก่อนจะยิ้มเยาะแล้วส่ายหน้า มันไม่ใช่เป็นของบ้านฉันหรอก มันเป็นของบ้านข้างๆ น่าจะเป็นไก่ซ้อมชนที่แพ้แล้วถูกทิ้ง ลูกชายของป้าก็ยิ้ม ถ้าแพ้ก็ไม่มีค่า คนเลี้ยงเขาไม่สนใจหรอก ทิ้งให้มันตายข้างถนนแบบนี้แหละ คำพูดนั้นทำให้เอวารู้สึกขนลุกและสะท้อนในใจในความเลือดเย็นของพวกเขา เธอไม่พูดอะไรต่อ แต่บอกหญิงชราไว้ว่า ถ้าเจ้าของมาตามหา บอกเขาว่าหนูเอามันไปดูแลนะคะ แล้วเธอก็อุ้มไก่ตัวนั้นขึ้นรถกลับบ้านไป ชีวิตของเจ้าไก่และนักพนันไก่ชนจะเป็นอย่างไร โปรดกดติดตามฟังเรื่องเต็มได้ที่ช่อง